โอ้เสร็จแล้ว
อันนี้
ดึงยาบายใจวะนะโว้ย เก่าคักกันนะ <laughs>
เลี้ยงเลี้ยงต้นไม้พร้อมไหมนี่
ฮะ เชื้อราขึ้นเลย
เลี้ยงไว้
เฮ้ย
นี่หน่อยอนุรักษ์นะนี่เลี้ยงไว้หน่อยนี่
<laughs>
นี่แม่นนั่น
ต้นหยัง
บ่รู้ อย่าไปตรงนั้นดิ
ปลูกผักไหม
อืมจักต้นหยังดอกมัน
โอ้เชื้อราขึ้นเลยวะ
ดินมันเขาแดงเลย
เสียงปั๊มเสียงเทอร์โบย้ำมาว่าเสียงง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 
อืมต้นเขา
เดี๋ยวเทอร์โบเดี๋ยว
เป็นไปดากมันไหม
<laughs>
ต้นเขา
ติดถามไว้ดัดอยู่ เบอร์สิบได้อีก <laughs>
ทางสี่ทางไม่คิดว่าเจ้าอะไรอยู่
อืม แต่บางทีก็ได้วายกันตลอดนะ
เขาระบบก็ก็ได้ไหวนะ
อืม อย่าเลยอย่าเลยวันนี้เนาะ
ปาล์มร้ายก็ จังอันนี้เนาะ แล้วมันปาล์มร้ายดิ
อืมพูดอ่ะเฮียแล้ว ลายแล้วน้ำก้น <laughs> เธอบอกย้ำครับซูมไปเบิ้ง เห็นบ่ นั่นนั่นนั่น เห็นบ่ครับ ศูนย์สี่จุดหกและศูนย์ห้าไปเลย จะจะไปเหรอ
บ่ ว่าพ่อปามหน่อยเลย
จะได้ไปเครื่องเครื่องละคนน่ะ
บัวไม่ได้สมัครอยู่
ว่าท่านเห็นอย่างอยู่บ่
เออ มันมีเฟสสองบ่
มีแต่มกรา
ปีหน้าพุ่นดิ
งาน
ถ้าปีหน้าแล้วเนาะ
เครื่องละคน
คุณสิมาญาติเอาช่วงท้ายๆนี่บ่
อืม ใกล้เบิดแล้วรอบนี้ น่าจะไป นั่นเอาอยู่ ว่าจะไป ยืนยันบัตรไหมตู้กรุงไทยอู้อย่าง
บ่ฮู้เที่ย ต้องสิห่วยบ่ขอมันจนมันหมดลมเองอะก็
มันบ่ฮวนบ่เบิดดอก
แต่ว่าลมมันออก